โอเค ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็ทุกคนที่ติดตามผมมานะครับ วันนี้ก็อยู่เกม ARK Survival Evolved Part ที่ 7 แล้วนะครับ ซีรีส์การ์ตูน Ark Survival นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าอยากให้เพื่อนดูก็ กดแชร์ไปนะครับ แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็ตามสัญญานะ คลิปที่แล้วนะครับ part ที่ 6 นะครับ ครบ 2,000 เอ้ย ครบ 1,000 ไลค์นะ ผมก็มาทำ part ที่ 7 ให้นะครับ ก็ถ้า part ที่ 7 นี้ครบ 1,000 ไลค์เมื่อไหร่ผมก็จะลง part ที่ 8 ให้นะครับ โอเค ก็ ถ้าไม่ถึงผมก็จะเลื่อนไปอีกวันหนึ่งนะครับ แต่ถ้าถึงผมก็จะลงให้เลย แล้วคลิปอะผมจะทำให้ทุกวันนะครับ โอเคเดี๋ยวขอมาระวาดก่อนแล้วกันนะ ก็วันนี้เหรอผมจะไป สู้กับบอสแมนติคอร์นะครับ บอสแมนติคอร์จากนรกนะ เป็นจอมมารนะครับ ค่อนข้างที่จะโหดเลย แล้วก็จะวิวัฒนาการของเจ้าตัวนะ ตัวสีดำอะที่เป็นโดโดเร็กอะให้มันเป็นบอสนะครับ เป็นอีกขั้นหนึ่งน่าจะเป็นบอสแล้วแหละ แล้วก็ใครที่ตั้งชื่อมาเดี๋ยวผมเอาขึ้นรูปให้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอ เอ้ย แต่ผมไม่ชอบตัวโกคูเลยอะแบบรู้สึกว่าจะ โจมตีไม่ค่อยได้นะครับ วันนี้ผมว่าจะเอาโกคูไปลุยสักหน่อย แต่ว่าแบบ รู้สึกว่าจะโจมตีไม่ค่อยได้อะเดี๋ยวเราลองดูใต้น้ำ อู้ รั่นสวยงามมาก โอเคโห ข้างล่างของโกคูสวยมากครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มในเนื้อเรื่องกันเลยนะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีโดโดเร็กอยู่สองสายพันธุ์ ซึ่งต่อสู้กันมาอย่างยาวนาน สายพันธุ์แรกนั้นก็คือ สายพันธุ์ข้าจอมมารหรือสายพันธุ์ของจอมเทพนั่นเอง สายพันธุ์ของจอมเทพนั้นมีลักษณะพิเศษก็คือ มีตาเป็นเปลวเพลิง และมีพลังชีวิตอยู่ในลำตัวก็คือ เปลวของลาวา ซึ่งสามารถตายแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้ ค่อนข้างที่จะโหดและดุร้ายมาก ต่อสู้กับ สายพันธุ์ของข้าจอมเทพมาอย่างยาวนานหลายทศวรรษ ต่อสู้กันมาแบบไม่รู้แพ้ไม่รู้ชนะ ชนะครั้งหนึ่งก็แพ้ครั้งหนึ่งเสมอกันบ้าง ชนะกันบ้าง ซึ่งไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะชนะได้เลย ดังนั้นผมจึงจะต้องมี เจ้าโดโรเร็ก สายพันธุ์ข้าจอมเทพ และสายพันธุ์ข้าจอมมารเพื่อที่จะไปสู้กับ บอสต่างๆในแมปนี้ ดังนั้นวันนี้ผมจำเป็นต้องไปจับ เจ้าสายพันธุ์ข้าจอมเทพซะก่อน สายพันธุ์ข้าจอมเทพนั้นไม่มีชื่อปรากฏในพจนานุกรม หรือว่าไม่มีชื่อในปรากฏในศิลาจารึก เพราะว่าการที่เราจะหาตัวสายพันธุ์ข้าจอมเทพนั้น หายากมาก เราไม่สามารถทำให้มันเชื่องได้ แต่มีอยู่หนึ่งวิธีก็คือ เราต้องฆ่าบอสแมงมุมและ ผมต้องไปฆ่าบอสแมนติคอร์ซึ่งบอสแมงมุมผมได้กำจัดไปแล้วใน part ที่ 6 ดังนั้น part ที่ 7 นี้ผมต้องมาสู้กับบอสแมนติคอร์เพื่อที่จะเอาลูก Master Ball เพื่อที่มาจับ เจ้า โดโดเร็กสายพันธุ์ฆ่าจอมเทพให้ได้ พอผมได้สายพันธุ์ฆ่าจอมเทพ ผมก็จะต้องไปจับสายพันธุ์ฆ่าจอมมารต่อ เพื่อที่จะไปสู้กับ เจ้าตัวโหดและทำให้สายพันธุ์ฆ่าจอมเทพนั้นเชื่องผมให้ได้ โอเค งั้นวันนี้จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ อย่าลืม
โอเคก็กราบสวัสดีพี่กันด้วยนะ
กดไลค์พี่เพื่อนๆที่ชื่นชอบเกม Ark Survival ทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Ark นั่นแหละนะ เมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะ โอเค งั้นวันนี้ผมจะมาวิวัฒนาการร่างก่อนเลยนะครับ วิวัฒนาการ อันนี้น่าจะเป็นร่างสุดท้ายแหละ ผมขอเอา status หน่อยละกันนะ ไม่ใช่ ร่างต่อไปอ่ะเป็นร่างสุดท้ายนะครับ ไม่ใช่ร่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าร่างสุดท้ายของเจ้าตัวนี้มันจะเป็นตัวไงนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเท่หรือเปล่า แล้วก็จะโหดหรือเปล่า น้องๆบางคนเขาบอกว่ามันเป็นตัวสีทอง ตัวสีทองผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นตัวสีอะไร ทำไมผมกัดไม่มี damage ทำไมไม่มี damage ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเป็นตัวสีอะไร ทำไมไม่มี damage ก็ไม่รู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับ ตีดี กด up แล้ว โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง อันนี้ก็คือรอมันวิวัฒนาการแป๊บนึงนะ ขอมาแบบ รอมัน craft แป๊บนึงนะครับ เราจะขี่มันเลยเพราะว่า เราจะได้รู้เลยว่ามันจะได้เป็นตัวอะไรกันแน่ อุ้ยมีเสือ เสือเหรอ เสือเหรอ แต่ว่ามันไม่มี damage ล่านี้แบบเหมือน bug หรือเปล่า บัก บัก โคตรโหด อะไร แรดเหรอฮะ แรดเหรอ แรดเหรอ โห แรดเยอะมากแถวนี้ แรด โอ้ตีไม่โดน โอ้ โกเรม รู้สึกว่าร่างนี้ เอ้า กัดไม่ได้ด้วย เป็นอะไรของมันนี้ โอเค จะถึงเวลาแล้วนะครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 วิวัฒนาการร่างแล้วโห วิวัฒนาการร่างตอนผมขี่ด้วยโคตรสุดยอด เอา มันอยู่ในวง ได้ไหมเนี่ย วงอยู่ไหน ได้ไหมเนี่ย ได้หรือเปล่า แปลงร่างสักทีสิ เฮ้ยหรือว่า เพราะผมขี่มาแล้วแปลงร่างไม่ได้ โอ้มันวงใหญ่นะครับรอบนี้วงใหญ่มาก โหสุดยอดโอ้ขั้นสุดท้ายแล้วดูดิ เขียนว่า ARK ด้วยนะโหโคตรสุดยอดนะครับนี่คือร่างสุดท้ายแล้วอย่า เข้ามา นี่คือโอ้ร่างสุดท้ายนะครับโคตรสวยดูดิ อย่าทำอย่างนั้น เราจะรอดูวิวัฒนาการร่างสุดท้ายโอ้จะเต็มวงแล้วเอาละครับจะถึงเวลาแล้วเวลาที่เรารอคอย10 9สวยมากนะครับดูดีดูเขาทำ ARK นะคือสวยงามมากนะครับ โอ้ ป้านานี่คือร่างสุดท้ายนะครับ มาแล้วโอ้สุดยอดมาก แล้วขอเอาแป๊บทำไมขี่ไม่ได้ เอาขี่ไม่ได้เหรอ อ๋อมันต้องมีอานขี่ด้วยนะครับ นี่คือร่างสุดท้ายแล้วโอเค งั้นเดี๋ยวผมขอไปทำอานแล้วเดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวนี้ไปอาละวาดกันดีกว่าน้องๆสามารถตั้งชื่อให้มันได้นะครับเจ้าตัวนี้นะแล้วก็ตัวอื่นได้นะครับมีลาวันเดอร์แล้วก็ มีโกคูนะครับขาดอีก1 2 3ขาด3ตัวนะครับที่ยังไม่มีชื่อนะพิมอดิวก็ยังไม่มีชื่อดากอนกอลลิงก็ยังไม่มีชื่อนะครับใครที่อยากตั้งชื่อให้ก็เดี๋ยวตั้งชื่อได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจอมมารตัวใหม่มาแน่นอนครับวันนี้ยังไม่มีชื่อโอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปทำอานก่อนนะ
มาแล้วผมได้อ่านมาแล้วเร็วเรียกว่า test damage เริ่มต้นมันกันเลยผมนี่แทบอดใจรอไม่ไหวเลยนะครับ run เขวิ่งเร็วๆเพื่อนกระโดดได้ด้วยสุดยอดไปเลย เมื่อนาเดี๋ยวเรามาลอง damage มันกันเลยเดี๋ยวผมว่ามันน่าจะพ่นไฟได้นะร่างนี้ โอ้ ขอแค่คำเดียว คือพ่นไฟได้จริงด้วยมาขอลองอู้ แบบแค่โดนสะเก็ดไฟก็ตายอ่ะโอ้โห ร่างนี้แบบสุดยอดมากนะครับ โอ้โหโอ้โหแค่สะเก็ดไฟ หมอกจางๆหรือควัน อ๋อทำไมแค่หนึ่ง คายสจนบางที่ไม่อาจรู้ ตีมันไม่ตาย เราต้องอัพ damage แล้วแหละ อยากจะถามดู โอ้ โหโหด ว่าจะเป็นดังหมอกหรือควัน เคมาอัพเลือดหู โอ้โห สุดยอดอะตัวเนี้ยแบบลูกรัก เรามาอัพ damage กันเลย ผมว่าตัวนี้น่าจะโหดนะครับโหดมากด้วย damage speed โอ้โหไป run run เร็วลูกพ่อ run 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 ดิลูก run run มันไม่ run run ดิลูก run เอ้ยขี่อยู่นั่นแหละเอ้ย run run เร็ว run ดูเรามาลองดู damage กันหลังจากอัพ status นะครับเมื่อกี้กัดแค่ 90,000 นะแบบไม่มีใครเกรงกลัวดูรอบนี้ 300แค่สะเก็ดก็พอ หมอกจางๆหรือควัน อะไรโหดเหรอนายอ่ะ โห คนน่าสงสาร เราต้อง มาดิ ขี้แป๊บขี้แป๊บรอแป๊บขี้แป๊บ ขี้แป๊บไปน้องโหสุดยอดไปเลยนะครับผมว่ามาแล้วเรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเมื่อกี้นายทำ เพื่อนเราเหรอโอ้ โหทำไมตีไม่เข้า เอ้ยเดี๋ยวโกคูตีเข้าอยู่นะครับเลือดเริ่มลดเริ่มลด สู้ได้อย่างนี้สู้ได้แน่นอน สู้ได้แน่นอนอย่างนี้ สู้ได้แน่นอน โอเคโกคูสู้ไปก่อนนะลูกเดี๋ยวไปเอามังกรลาวามาช่วยอย่าตายนะลูก โอเคเดี๋ยวผมไปเอามังกรลาวามาช่วยนะครับ เพราะพลังโจมตีจะได้คูณ2แล้วมันจะได้ตายไวนะครับ พี่มอดิวนี่น่าจะเวลานี้แหละที่รอคอย มาแล้วโอ้ยโกคูโกคูโกคูอู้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 มังกรลาวาจะตายอีกแล้วเหรอ โกคูทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นล่ะลูก อีคือ อะไรจะโหดขนาดนี้ โกคูสู้เขาไว้โกคูสู้เขาไว้ก่อนสู้เขาไว้ก่อนโกคูลูก เดี๋ยวเราไปช่วย เอาโกคูไม่ตีมันละลูก โกคูเรามาแล้ว โกคูเรามาแล้วเรามาแล้วโกคู โหมังกรลาวายังตีไม่เข้าอ่ะ แล้วโกคูไปไหนอ่ะ ผมว่าเราต้องเอามาหมดบ้านนะครับเพราะสู้ไม่ไหวแน่เลย เปลวเพลิงของมันโอ้เปลวเพลิงของมังกรเปลวเพลิงของมังกรลาวานี่น่าจะยังไม่ไหวนะครับ เพราะว่าเบากว่าโกคูเยอะเลย ทำไมมันโหดอย่างนี้ โกคูทำอะไรเนี่ย สู้มันดิวะ เดี๋ยวผมต้องบังคับให้โกคูต่อสู้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไปเอามาหมดบ้านเลยดีกว่า นี่ผมเอามาแบบหมดบ้านเลยนะรอบเนี้ย โหพีมอดิวตีไม่เข้า ลุม ลุมอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละลุม ลุมนี่แหละกองทัพของบ้านเรา ทำให้มันรู้ซะหน่อยว่าใครเป็นใคร นี่แหละทัพของบ้านเรา มังกรลาวาอย่าตายนะมังกรลาวา ตายอีกแล้วเหรอ จะตายแล้วจะตายแล้วมันจะตายแล้ว โอ้ใครตายอีกอะ อะไร ใครตายอีกนะ ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฆ่ามันลูก ฆ่ามัน มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้ว ลุมดิ ลุมดิโกคูลุมมันดิ อ๋อ อะไรจะโหดขนาดนี้ไม่เคยเจอกับไอ้ตัวอะไรโหดขนาดนี้มาก่อน ลุมมาเร็ว โหถ้าผมมาหมดบ้านนี่คือตายหมดบ้านนะครับ มันใกล้จะตายนี่เลือดมันหมดแล้วเลือดมันหมดแล้วโกคูกัดมันอีกทีนึงโกคูกัดมาลูก ผมต้องเอาโกคูกัดมานะครับเอาพีมอกัดได้ป่าวะ กัดไม่ได้ด้วยตอนมา regen เลือดเนี่ยโคตรโกง ติดโกคูอีกแล้ว มาพร้อมแล้วใช่ไหมชนะแล้วนะครับ โอ
โอ
เคเดี๋ยวผมขอไปเอา Master Ball แป๊บนึงนะ
โคตรเหนื่อยเลย โอเค
ก็หลังจากสู้เสร็จเจ้า ลาวันเดอร์ของเราก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับเหมือนมันว่ามันแค่สลบไปนะครับมันไม่ได้ตายนะ เหมือนแค่ว่าสลบไปนะครับไม่ได้ตายนะครับก็ลาวันเดอร์ก็คืนชีพมา ของเราก็อยู่ครบหมดนะครับแล้วก็ผมก็ได้ลูกโปเกบอลมา1ลูกนะครับซึ่งไว้จับเจ้าจอมมารตามที่ผมบอกนะเอ้าทำไมพิมอริอุสมันบินบ่อยจัง โอเค งั้นก็ part ที่7ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เดี๋ยว part ที่8นะผมจะไปจับจอมมารให้นะครับจอมมารที่ผมเล่าไปให้ตอนเล่าเรื่องนะครับก็ part ที่8จะจับจอมมารให้นะครับแล้วก็เดี๋ยวหาไปสู้กับพวกจอมเทพโหดๆนะครับก็ติดตามไว้เลยนะมันยังมีตัวโหดอีกเยอะเลยนะครับที่ผมยังไม่ได้เอามาเล่นให้ดูนะครับก็ติดตามไปเลยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับก็ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์เหมือนเช่นเคยนะครับผมก็จะมาทำ part ที่ 8 ให้นะครับโอเคก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์มาได้นะครับอยากตั้งชื่อให้ตัวอะไรอะไรอย่างนี้วันนี้เราก็ได้สมาชิกใหม่เพิ่มมาก็คือนี่นะครับตัวนี้เลยที่ตัวสีม่วงๆเนี่ยที่เป็นโดโดเล็กนี่ครับค่อนข้างที่โหดนะเมื่อกี้มันก็ไปช่วยเราสู้อยู่นะครับ โอเคงั้นก็วันนี้ขอจากไปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่กดเข้ามารับชมนะครับบ๊ายบายครับ